สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาพูดถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรามาดูภาพรวมการโคจรของดวงดาวในช่วงนี้กันนะคะ วันที่ สอง เมษายน ดาวพฤหัสบดีหมายเลข ห้า สถิตอยู่ณราศีเมษ ได้ตำแหน่งราชาโชค ดาวมฤตยูยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมคืออยู่ที่ราศีพิจิกนะคะ และดาวเสาร์หมายเลข เจ็ด ก็อยู่ที่ราศีกุมโดยอยู่กับดาวอังคารหมายเลข สาม ค่ะ ส่วนดาวอื่นๆได้แก่ดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ พระราหู และก็พระเกตุมารวมตัวกันอยู่ที่ราศีมีนค่ะ จากนั้นวันที่ สิบสาม เมษายน ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งก็ได้โคจรยกย้ายจากที่สถิตอยู่ณราศีมีนมาสถิตอยู่ณราศีเมษค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ในช่วงนี้ดูท่านจะนำตัวเองเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของความเดือดร้อน หรือหาเรื่องยุ่งยากใส่ตัวอย่างยิ่งเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในความที่ดูยุ่งดูวุ่นวายดูหนักดูเหนื่อยนะคะ ก็ยังมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวท่านค่ะ อย่างเช่นท่านจะมีโอกาสได้เจอเจอกับผู้คน ซึ่งถึงแม้ว่าไม่ได้สนิทสนมกันนะคะ แต่เขาก็จะนำข่าวดีมาให้กับท่าน รวมทั้งแม้แต่ท่านนั่งดูทีวีดูคลิปต่างๆ ท่านก็จะได้ข้อมูลได้ความรู้ที่ทำให้ชีวิตของท่านมีความสุข นอกจากนี้ท่านก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับของกินของใช้นะคะ รวมทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับต่างๆ มีเกณฑ์จะได้ไปงานเลี้ยงได้ไปฟังเพลง หรือว่าได้สิ่งดีๆจากที่ผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายลูกค้ามอบให้ท่านนะคะ ทั้งนี้สิ่งของต่างๆเหล่านี้อาจจะไม่ได้มาแบบง่ายๆ แต่ถึงอย่างไรก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับค่ะ ช่วงสงกรานต์ชาวลัคนาราศีตุลคู่ครองคนรักของท่าน รวมทั้งหุ้นส่วนจะทำให้ท่านมีประโยชน์โชคลาภค่ะ เรามาดูอิทธิพลของดาวจันทร์ที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้กันนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สี่เมษายน ดูท่าแล้ว ชาวลัคนาราศีตุลน่าจะได้แบ่งพื้นที่เล็กๆในบ้านสำหรับเอาไว้ work from home ค่ะ วันที่ห้าและหกเมษายน ชาวลัคนาราศีตุลท่านมีเกณฑ์จะได้ทำงานที่เกี่ยวกับเด็กๆนะคะ หรือถ้าหากว่าท่านมีลูกมีหลาน ท่านก็สามารถไหว้วานให้ลูกหลานของท่านดูแลกิจการงานให้กับท่านได้ค่ะ จากนั้นวันที่เจ็ดและแปดเมษายน อืม สองวันนี้ดูท่าว่าชาวลัคนาราศีตุลท่านจะหาเหตุหลีกเลี่ยงไม่ต้องทำงานนะคะ คือก็น่าเห็นใจอยู่เพราะดูท่าแล้วงานมันหนักงานมันเหนื่อยอยู่ทีเดียวค่ะ วันที่เก้าและวันที่สิบเมษายน อ่ะ สองวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะคะ เพราะว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะนำงานมาให้หุ้นส่วนนะคะ หรือว่านำงานมาให้คู่ครองคนรักนะคะ ก็จะเกิดประโยชน์เกิดรายได้ด้วยกันทุกฝ่ายค่ะ เป็นสองวันที่ท่านขยันมากนะคะ วันที่สิบเอ็ดและสิบสองเมษายน ชาวลัคนาราศีตุลท่านมีเกณฑ์จะได้ทำงานที่เกี่ยวกับการ วุ่นวายนะคะ หรือว่าความเสียหายของผู้คนนะคะ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์จะได้ทำงานต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าได้เจอเจอ ลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างที่เป็นชาวต่างชาติค่ะ ในช่วงสงกรานต์นะคะ วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน ชาวลัคนาราศีตุลท่านทำอะไรก็เข้าตาผู้ใหญ่ค่ะ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือเป็นงานที่เกี่ยวกับการตกแต่งการดูแลบ้านค่ะ และขอฝากอีกนิดนึงค่ะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนี้ ชาวลัคนาราศีตุลบางท่านก็มีเกณฑ์จะต้องไปดูแลปรนนิบัติคนเจ็บคนป่วยนะคะ และฉัตรขอฝากชาวลัคนาราศีตุลด้วยคำพูดของคุณโจเอลออสทีนนั่นคือ อยู่ที่ไหนก็มีความสุขได้ และหากท่านสนใจดูดวงส่วนตัว ดูฤกษ์ สนใจเรียนโหราศาสตร์ หรือเรียนวางฤกษ์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบเทวดานพเคราะห์ทั้งเก้าองค์ ตั้งแต่เทวดาพระอาทิตย์ไปจนถึงเทวดาพระเกศ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ